สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า ฝากความคิดถึงไปฮอดสวผู้ทรงเกียรติ เออ ผู้มีจิตใจโอบอ้อมอารี หัวใจเขมรแต่รับเงินเดือนของไทย <laughs> ว่าสิบ่เว้าฮอดแล้วเด้พี่น้อง มันอดบ่ได้ มันคันแข้วอะนะ เกิดมาข้อยบ่เคยพ้อผู้ใดที่ว่าแบบตรรกะป่วยได้อิหยังขนาดเนี้ย ถ้าเจ้าป่วยเจ้าก็ไปรับยากับหมอกินซะ อย่ามาอยู่ให้มันเสีย เสียอารมณ์ชาวบ้านเขาเลย เออ เจ้าก็รู้อยู่แล้วว่าตอนนี้ไทยกับเขมรมีปัญหากัน ซึ่งไทยเองเนี่ยต้องการที่จะผลักดันเขมรออกจากพื้นที่ที่เป็นของไทย และก็ต้องการอิหยังที่มันเป็น อ่า มันเป็นสิ่งที่ล็อกกั้นเขมรกับไทย บ่ให้มันมาอยู่ปนกัน บ่แม่นว่าเขาว่าอนาคตเขาสิบ่เว้ากันเลย แต่ว่าเพื่อการเป็นสัดเป็นส่วน และอีกอย่างหนึ่งเพื่อมนุษยธรรมของคนอยู่ในพื้นที่ คนอยู่ในพื้นที่นี่เขาอยู่ลำบากเดือดร้อนยากเข็ญ พวกเขมรนี่มันเข้ามารุกล้ำและก็ข่มขู่คนไทย แต่คุณไปอยู่ไสบ่ฮู้ ไปตายอยู่ฮูใดก็บ่ฮู้ แต่ตอนนี้เมื่อคนไทยเขาเข้มแข็ง เขาต้องการที่จะไล่เขมรออกไป คุณกลับเข้ามาเว้ามนุษยธรรมโน่นนี่นั่น เว้าอีหลี ย้ายไปอยู่เขมรซะ เพื่อเขมรมันสิมีมนุษยธรรมมากขึ้น อย่ามาอยู่ไทยเลย ไทยมีมนุษยธรรมมากพอแล้ว บ่ต้องการที่จะมีมากเพิ่มไปกว่านี้อีก เพราะว่าหากมีมากกว่านี้อีก ส่ำยกประเทศให้เขาก็ว่าได้เนาะพี่น้อง ตอนนี้ต่างด้าวนี่เข้ามาอยู่ในไทยกันวุ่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 น จักประเทศใดเป็นประเทศใด จักประเทศที่มีสงคราม ประเทศที่บ่มีสงคราม ประเทศที่ทะเลาะกันหรือบ่ทะเลาะกัน ล้วนแล้วแต่มาอยู่เมืองไทยกันทั้งนั้น แล้วก็มาสร้างปัญหาให้กับประเทศไทย โดยอาศัยคำว่ามนุษยธรรมที่อีป้านี่มันมักเว้าฮอดนั่นล่ะพี่น้อง อันยามใดยามใดก็มนุษยธรรม มนุษยธรรม แต่เวลาเฮาไปอยู่บ้านเขาบ่เคยเห็นเขาจะมนุษยธรรมกับเฮาเลย เว้าก็เว้าซะเถาะ เออ มนุษยธรรมใจดีอยู่ในถุงลาเวนเดอร์อะ คนดีมันตายหมดแล้ว อยู่แต่คนชั่วๆนั่นล่ะ แต่ก็ทำท่า ทำท่าทำทางว่าเจ้าของเป็นคนดี อยู่ในจินตนาการ อยู่ในสิ่งที่คนอื่นเขาบ่ต้องการ อีกอย่างหนึ่งข้อยมองไปว่าอีภาคนี่มันหิวแสง ในมุมมองของข้อยนี่มันหิวแสง มันต้องการแสง เออ เพราะว่าบ่มีผู้ใดสนใจมัน มันอยู่เรือนมันก็บ่มีผัว มันก็เลยเฮ็ดให้มัน เอ่อ ออกร้อนออกรน เวลาเห็นคนอื่นเขาเฮ็ดดี เห็นคนอื่นเขาย้องผู้อื่นสิ มันสิเป็นสิตาย ใจมันสิขาด มันสูนขึ้นฮึบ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  ก็บ่รู้คือกันว่าผู้ใดเลือกมันมาเป็นสว ทั้งๆที่ประชาชนคิดว่าบ่เคยพ้อหน้ามันดอก สิพ้อหน้ามันก็ตอนออกมาปกป้องโจรใต้ เออ นี่แหละ อีกอย่างหนึ่งเหมือนสิรู้ข่าวมาแว่วๆว่ามันมีสองสัญชาติ หนึ่งสัญชาติ อ่า มาเลเซีย สองสัญชาติไทย แต่ก็บ่เข้าใจว่าพวกถือสองสัญชาติทำไมได้ไปเป็นหลักเป็นใหญ่ ไปเป็นฮอดสวผู้ทรงเกียรติก็บ่เข้าใจคือกัน เป็นอิหยังมากไหมบ้านเฮานี่น่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้อยก็บ่อยากเว้าไปฮอดมุสลอกมุสลิมดอก เพราะว่าเขาก็เป็นคนไทยคือกันกับเรา เออ นับถือศาสนาใดมันก็เป็นสิทธิ์ของเขา แล้วแต่ละบุคคล เพราะว่าประเทศไทยก็บ่ได้ อ่า ปิดกั้น เออ เกี่ยวกับศาสนงศาสนาเลยแม้แต่นิดเดียว แต่ว่าบางทีอะก็จะถูกโยงเอาเขามาเว้ามันก็เป็นเรื่องปกติ เออ อยากให้พี่น้องมุสลิมช่วยด่ามันแหน่ ช่วยเปิดหูเปิดตามันแหน่ ก็บ่เข้าใจคือกันว่ามันสิมนุษยธรรมหาสิแตกอิหยังกะด้อกะเดี้ย วันนี้เวลาคนไทยเขาถามว่าเป็นหยัง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยิงใส่คนไทย ประชาชนคนไทยนี่เสียชีวิต เด็กน้อยเสียชีวิต เจ้าไปอยู่ไส เจ้าคือบ่ออกมาเรียกร้อง มันบอกว่า เอฟ สิบหก ของไทยไปยิงเขมร เขมรก็เสียหายคือกัน เบิ่งเอาติล่ะ เว้าอีหลีเด้อ เอฟ สิบ อัน บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ฝากแหน่เถาะ ฝากแหน่เถาะ ไปยิงปากอีผากนี่จักเทื่อหนึ่งแหน่เป็นหยัง เออ บ่ต้องมายิงดอกชายดอกชายแดนพวกกูอะ พวกกูอะรู้อยู่แล้วว่ามันรุนแรงขนาดไหน ให้ไปยิงปากอีผากนี่ ผู้ใดอยากเขา เขาอยากสูญเสียบ้างบ่ เออ แทนที่สิเว้าอิหยังก็ได้ให้มันเป็นประโยชน์ต่อกับประเทศไทย ต่อกับคนที่ให้เงินเดือนมึง ให้ที่อยู่ที่กิน แต่กลับเว้าอิหยังก็ได้ที่เฮ็ดให้ประเทศชาตินี่เสียผลประโยชน์ ประเทศชาตินี่โดนโจมตี เว้าไป เออ เว้าแบบ อืม จักว่ารายการไปเชิญมันมาหาสิแตกอิหยัง เห็นแล้วก็บ่ถูกหูถูกตา ถ้ามึงรู้อยู่แล้วว่ามันจะออกมาแล้วมันสิถูกคนอื่นเขาด่า มึงก็คือบ่มุดตายอยู่รูอยู่เรือนมึงพู้น มึงมายากอิหยังนำ กูละงึด เกิดมาเป็นคนนี่ มันเป็นอิหยังที่จะต้องขัดคนอื่นเขาอยู่ตลอดอยู่ร่ำไปหรือว่าจั่งใด ทางเขมรเขาบ่เห็นมีมนุษยธรรมเลย เขาปล่อยให้ประชาชนประชากรของมึงนอนตายเอเล่อยู่นั่นน่ะ มึงก็บ่คิดสิเว้าฮอดแหน่บ่เรื่องความบ่ดีของมันน่ะ มาเว้าแต่อิหยังของคนไทย เออ แค่เปิดเครื่องเสียงซื่อๆมันสิเป็นสิตายอิหยังกะด้อกะเดี้ย คนไทยที่เขาอยู่แถวๆนั้น เขายังบ่เดือดร้อนเลย มีแต่มึงนั่นแหละเดือดร้อน เดือดร้อนเหลือเกิน ออกมาดิ้นพ่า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 น มึงรับคำสั่งผู้ใดมาหรือเปล่า ในมุมมองของกูมนุษยธรรมน่ะ เขาต้องฮักแล้วก็สงสารทุกคน มีจิตใจอบอ้อมอารีของมึงอะ fake news fake fake ทั้งนั้น ไอ้ผู้เฒ่าผู้แก่ต้องหนีระเบิดไปอยู่ศูนย์อพยพ บ่เห็นมึงเว้าฮอดเลยจักหน่อย บ่เห็นมึงออกมาเว้าเหี้ยอิหยังเลย เออ บ่รู้ว่าทุกวันนี้อะจ่ายเงินเดือนให้มึงเฮ็ดหยัง เงินเดือนก็ได้ตั้งเดือนละเป็นแสน เว้าออกมาแต่ละคำนี่หมาบ่แดก ยังบอกว่าอุ้ยแต่ว่ามึงบ่เว้าก็บ่มีผู้ใดเขาว่ามึงดอก ไปนอนตายอยู่ห้างมึงคุณ บ่ต้องออกมาเว้าให้คนอื่นเขาเสีย อ่าอารมณ์ เออ เขาเฮ็ดหยังก็เรื่องของเขาไปหยังเฮ็ดหยังก็สนับสนุนกันมันสิตายบ่ มันเป็นหยังคือต้องออกมาขัดอยากขัดเขาคักแท้บ่อีภาค